ศึกวันมวยไทย ยี่สิบแปด มิถุนายนซ้ายมือวังหิน ป.ชัยวัฒน์ ขวามือสมิงน้อย ส.ธนิกุลพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน นี่คือการพบกันของมวยแชมเปี้ยนด้วยกันทั้งคู่ครับ กางเกงแดงนี่แชมเปี้ยนเข็มขัดสองเส้นน้ำเงินนี่หนึ่งเส้น วังหินนี่เคยเป็นแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์แล้วก็หนึ่งร้อยสิบแปด สิบแปดนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของกางเกงน้ำเงินครับอดีตแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ได้จากฉมวกเพชรครับเสียให้บรรลือเดชลูกพระบาท วังหินนี่มวยจากอำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานีสมิงน้อยนี่จากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ วันนี้พบกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์วังหินนั้นสูงยาวกว่าแยะนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สมิงน้อยนั้นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรรมการก็ประชุมกติกากันตามธรรมเนียมครับจริงๆแล้วมวยนี่ก็เป็นมวย เก๋าด้วยกันทั้งคู่ก็เป็นแชมเปี้ยนมาแล้วด้วยกันทั้งคู่ครับ ไม่ต้องเตือนกติกากันมาก คุณวีรชัยเจริญเมืองถอดมงคลให้กับทางฝั่งน้ำเงินทางฝั่งแดงก็คุณปิงภูทรครับ หนึ่งและสองรวมกันขึ้นมาผู้ชมให้เสมอวังหินเพราะว่ากระดูกชื่อดีกว่าครับ แล้วก็ยาวกว่าด้วยวันนี้ กางเกงแดงนะครับมวยสุราษฎร์กางเกงน้ำเงินนั้นมวยบุรีรัมย์ ยันไปถึงวางซ้ายวังหินยิ้มน้อยๆนี่เป็นการยิ้มเพื่อรักษารูปมวยครับโดนเตะแล้วทำหน้าเหยเกไม่ได้ครับมันเสีย เตะแล้วยิ้ม ก็ประปราย วังหินนี่สมัยรุ่งรุ่งนี่โอ้โหเป็นนักล่าก้านคอตัวยงครับ ทั้งซ้ายและขวานี่อ้าวแม่พูดปุ๊บได้เกือบไปแล้ว <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำครับจะบั่นก้านคอโชว์ซะแล้ว เมื่อก่อนนี่โอ้โหแข้งซ้ายแข้งขวาของวังหินนี่อันตรายมากครับชวัดเฉวียนแถวก้านคอตลอด คนละดอกแล้วดูครับ แม่ดึงหน้าหลบไปก้มหลบครับ แม่จะเล่นจระเข้อีกที กรรมการยิ้มเลยครับ คุณปิงภูทรบอกวังหินบอกว่าแน่นๆช้าๆไม่ต้องรีบ
อย่าทีเดียวทีเดียวดิปั้งปั้งปั้ง
คุณวีรชัยเจริญเมืองบอกว่าอย่าทีเดียวครับให้มีเบิ้ลปั้งปั้งปั้งไปเป็นชุดๆยกที่สามหมดยกที่สองกางเกงน้ำเงินได้เปรียบ ห้าสี่ มวยคู่นี้เคยพบกันครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมกางเกงแดงเป็นฝ่ายชนะ วันนี้กางเกงน้ำเงินก็แหมวันนี้ต้องขอล้างตากันหน่อย วางซ้ายวังหินคืนขวา วังหินนี่พักหลังๆนี่ก็เรี่ยวแรงน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า สงสัยเพื่อนแยะเที่ยวเยอะครับ นักมวยนี่พอ เป็นแชมเปี้ยนก็ดีหรือว่า เป็นนักมวยดังอยู่นานๆก็ดีนี่มักจะเป็นคนดังเพื่อนฝูงเยอะครับเที่ยวกันเหลือเกิน วังหินปีนี้ก็อายุ ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ วางแข้งคืนแข้งไปทีหนึ่ง โอ้โหลูกนี้เตะโหนกแก้มล้มทั้งยืนครับบอกไม่เป็นไรครับ คุณปิงภูธรตะโกนเชียร์วังหินกางเกงแดงครับ จะเอาคืนครับเอาแล้วครับโยนแข้งเข้าไป สมิงน้อยนี่ต้องจู่โจมให้เร็วครับตัวเองนั้นสั้นกว่าเข้าเร็วออกเร็วเอาครับเบิ้ลไปทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเบาๆมาทำท่าจะออกเตะออกเข่าจะต่อยเอาให้แน่ วางซ้าย สมิงน้อยเดินแล้วครับอืม เตะอัดไปเลยครับอืม ทำท่าจะเตะเป็นต่อยแหมแลกกันแล้วครับเล่นกันหนักแล้วครับยกนี้อือวังหินฟันศอกทีหนึ่งต้องถอยครับ วางแข้งเตะยัดเข้าไปเลยครับบังก็เตะครับเตะทั้งบังบังนั่นแหละ ชนแล้วครับชวนทะเลาะแล้วครับ สมิงน้อยมั่นใจว่าแหมได้ข่าวล่ำลือว่าคุณเนี่ยเที่ยวจัง ผมจะชวนทะเลาะให้คุณหมดแรงเร็วๆถ้าคุณเที่ยวดึกอย่างที่ใครเขาว่ากันล่ะคุณต้องหมดแรงแน่นอน นักมวยนี่ต้องอ่านกันเรียกว่าอ่านปูมหลังอ่านประวัติอ่านสถิติการเที่ยวเตะเหมือนกันนะครับ ถ้าว่าซ้อมน้อยแรงไม่ดีนี่คู่ต่อสู้จะชวนทะเลาะเลยครับ ใช้แรงเยอะๆแล้วหมดเลยครับ วางแข้งคืนอ้าวมาลูกนี้เตะจังหวะเสียไปนิดครับเลยล้มลงไปเองนะครับ สมิงน้อยก็ชักผ่อนผ่อนลงมาครับต้นยกนั้นลุยมากครับ มายึกยักเล่นจังหวะเล่นเชิงนี่จะเป็นรองวังหินนะครับหมดยกที่สาม พยายามเตะนะครับยกบังลูกนี้เข้า คืนมาทีหนึ่งดูเตะโหนกแก้มนะครับ โอ้โหลูกนี้สูงเป็นนิดหนึ่งครับต่ำอีกสักครึ่งคืบในก้านคอเลยครับ สมิงน้อยพยายามบอกมือว่าไม่เท่าไหร่ไม่เป็นอะไรอะไรอย่างนั้นครับแท้จริงก็โดนเต็มเต็มหลังเท้าเลยครับ โอ้โห ปลายยกนี่เล่นกันแรงมากนะครับ สมิงน้อยนี่พยายามจะบู๊ครับ สอนนารายณ์ศักดิ์วิทยาครับมาเสริมพิเศษวังหินครับยกบังซ้ายโต้ซ้าย ยกสี่แล้วนะ วีระชัยเจริญเมืองบอกว่ายกนี้สำคัญนะบอกทางฝั่งของสมิงน้อยหมดยกที่สามครับวังหินได้เตะโหนกแก้มล้มทั้งยืนได้เปรียบ ห้าสาม ครับกางเกงแดงได้เปรียบ ห้าสาม ครับ ยกที่สี่ จับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้คู่ขี้นะครับ ห้าสาม นี่ถือว่าคู่ขี้มาก กางเกงแดงได้เปรียบ เรื่องพละกำลังก็อยู่ที่กางเกงน้ำเงินครับแรงเยอะกว่าก็คงจะไม่ค่อยเที่ยวเหมือนกางเกงแดง กางเกงแดงมีเพื่อนเยอะนักมวยเดี๋ยวนี้ก็หนักไปทางคาเฟ่เอาแล้วครับสวยงามแข้งขวา ขยับขยับวางซ้ายเอาแล้วครับมาสองทาง กาดได้สองด้านครับเดี๋ยวเอาซ้ายออกเอาขวาออกตอนนี้เอาซ้ายออกครับวางแข้งดึงหน้าหลบมาสะบัดแข้งซ้าย คืนแข้งขวา เอาแล้วครับ เดินบ้างเล่นจังหวะบ้างครับมาสองอย่างจับทางลำบาก วังหินก็เล่นข้างเชือกยกบังเอาไว้แรงน้อยครับต้องเล่นข้างเชือกไว้เอาเชือกเป็นที่พึ่ง เอาแล้วครับสองดอกเข้าชายโครงวังหินต้องเอาคืนแล้วครับ โดนก็เตะกินเปล่าหลายดีแล้ว โดนอีกแล้วครับเอาแล้วครับแลกกัน ขยับขยับวางซ้ายอ้าวเสียหลักไปเอง นี่เป็นยกที่สี่ครับ ต้นยกมานี่กางเกงแดงได้เปรียบห้าสามอยู่ ตอนนี้ดูแล้วก็ไม่ได้เปรียบนะครับเพราะว่า เรี่ยวแรงความปราดเปรียวนั้นอยู่ที่น้ำเงิน ขยับหลอกวางแข้ง มียึกยักขยับหลอกคืนขวาอ้าวแล้วครับเตะลูกนี้หลุดด้วยอ้าวแล้วครับ มาทางฝั่งน้ำเงินเลยครับตอนนี้จู่โจมมาได้ฟรีๆหลายดอก อย่างว่าครับมวยพอแรงน้อยอ้าวครับดูครับจู่โจมมีค้ำมีกระแทกหน้าอีกด้วยนะครับ คืนแข้งเอาแล้วครับเตะขวาต่อยขวา หลับมาขยับหลอก คุณวีระชัยชอบใจครับศิษย์รักของตัวเองก็คือน้ำเงิน วางขวา บางครั้งนี่เตะไม่แรงครับแต่ว่าได้เสียงเฮเข้าหูกรรมการอ้าวครับตรงนี้โดนครับ มวยนี่พอหมดแรงนี่เตะหลุดแล้วดึงกลับยากนะครับ เตะพอสะบัดขาไปแล้วนี่กว่าจะเอาขากลับไปโดนซะแล้วครับโดนสู้สู้ดักจังหวะสองซะแล้ววังหินตอนนี้แหละครับเห็นชัดๆแล้วหมดยกที่สี่ ราคาไปเลยครับสมิงน้อยได้เปรียบนะครับห้าสองจากเป็นรองห้าสามมาดึงหลบวางแข้งดูครับตรงนี้เตะขวาต่อยขวาแล้ววังหินเสียศูนย์เลย แล้วจู่โจมเร็วครับเล่นลูกชุดโชว์ซะอีกต่างหาก แล้วดูนะครับ หลบปั๊บ โป้งก็ให้เนื้อเนื้อชายโครงครับวังหินเตะลมไม่ได้แต้ม คุณเป่งบอกว่าบังดีๆแล้วคืนตีนหลังก็คือเท้าหลังแรงๆให้ดึงจังหวะครับแล้วสาดแข้งแหมแต่ว่านักมวยแรงไม่ดีแล้ว บอกหายใจยาวๆหายใจลึกๆ คุณวิรชัยบอกว่ายกนี้เหมือนตะกี้นี้เหมือนยกสี่ชนะเลยนะครับ หมดยกสี่ครับกางเกงน้ำเงินได้เปรียบ ห้าสอง ก็ตื่นเต้นกันทั้งเวทีครับถือว่าเป็นราคาที่แหมน่าสนใจอย่างยิ่งครับ ห้าสอง นี่ถือว่าใกล้เคียงครับถ้าจบยกสี่เป็นอย่างนี้ ยกสุดท้ายครับดูซิว่าวังหินจะทำอย่างไรเป็นรองอยู่นะครับ ดึงหลบดึงจังหวะ อ้าวครับต่อทีหนึ่ง ดูการสลับแข้งสลับขาการเต้นนะครับน้ำเงินนั้นแรงยังดีกว่า มวยอย่างว่าครับถ้าว่ากำลังขาไม่ดีคิดได้แต่ทำไม่ได้ครับพอหมดแรงแล้วอะไรก็ทำลำบาก วางซ้ายแล้วดึงหลบดูครับเตะแล้วพลิ้วหนียกบังอีก กำลังขาดีกว่ายกบังแล้วโต้ วังหินขยับมาไม่เข้าโดนโต้อีกยกบังยกบังเอาแล้วครับดูถีบยัน ยกบังแล้วถีบอีกดูสิครับ วังหินต้องเดินแล้วครับอ้าวเตะแล้วขาอ่อนเองอ้าวกรรมการบอกเดี๋ยวน้องตั้งหลักก่อน เตะเองขาอ่อนเองเอาแล้วครับโดนคืน ลำบากเหมือนกันครับวังหินเคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคม เตะปลายเท้าไม่ได้เสียงปีกลองเชิดยกบังคุมรูปมวยแล้วครับตอนนี้กางเกงน้ำเงินนี่ น้ำเงินนี่เข็มขัดหนึ่งเส้นแดงนี่เข็มขัดสองเส้นนะครับอ้าวลื่นดูครับแหมแข้งขามันอ่อนบงบอกครับแหม ดูครับ ดูครับ เต้นพลิ้วคอยเก็บอาวุธบังอาวุธแล้วโต้เป็นบางจังหวะแล้วยิ้มน้อยๆแต่พองามวังหินจะฟันศอกไม่รู้แล้วครับ ต้องเสี่ยงแล้วจะเล่นก้านคอ หันไปมองบรรดากองเชียร์พี่เลี้ยงวังหินก็ทำไปงั้นเองครับ แข้งขามัน กำลังน้อยนะครับตอนนี้ พละกำลังเหลือน้อย ไม่ทราบว่าไปหมดแถวแถวคาเฟ่หรือเปล่า นักมวยเดี๋ยวนี้บางทีก็ชอบเที่ยวคาเฟ่ครับ เรียบร้อยครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปดทั้งสามท่านครับกางเกงน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะ ก็เป็นการแก้มือได้สำเร็จครับ สมิงน้อย สอธนิกุล